ตอนนี้อยู่ไหนคะอะไรข้างหลังน่ากลัวจังเลย
สวนไดโนเสาร์พัทยาค่ะ
กลัวไหมเนี่ย ฮะ ฮะ ไอ้ ว้า โอ้ โอ้
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการช่องน้ำพริกจี๊ดจ๊าดนะคะหนูมีรักยิ้มด้วยนะคะ
ตอนนี้อยู่ไหนคะอะไรข้างหลังน่ากลัวจังเลย
สวนไดโนเสาร์พัทยาค่ะ
โอ้โหที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
น่ากลัว
อะไรนะ
ก็น่ากลัว
อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่อันนี้ไม่น่ากลัวแต่ไดโนเสาร์ที่เดินได้มันน่ากลัว
เข้าไปดูไหม
ไปดูกัน โอ้ยขนลุก
มาแล้วครับ
ป๊า
ไดโนเสาร์คิงดอมพัทยา
ป๊าป๊าบอกว่าเรา ป๊าบอกว่าเราแค่มาดูเราเห็นแล้วกลับกัน
มาถึงแล้วตอนนี้คนเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ดูดิตรงนู้นอ่ะ
โหตัวใหญ่มากเลย เอาเราไปดูกันไปซื้อตั๋วก่อนเดี๋ยวไปดูราคาบัตรกันนะครับโอเคไหม
เดี๋ยวเราสามารถขี่ไดโนเสาร์ได้ด้วยนะ
ใช่
น้องเก่งกลัวไหมอยากรู้มากเลย เห็นเขากรี๊ดกันอะ
ไปดูกันเลย อันนี้เป็นราคาบัตรอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ก็ตอนนี้ร้อยหนึ่ง เด็กต่ำกว่าเก้าสิบคือเข้าฟรีผู้ใหญ่หกสิบห้าปีเข้าฟรีแค่นั้น กับบรรยากาศเที่ยงๆอุณหภูมิสามสิบห้าองศาเท่านั้นเอง
ลืมตาแทบไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว
นี่ใส่แว่นกันก่อนเลยทีเดียววันนี้ไม่ไหวจะเคลียร์
ขอไฟหน่อยดิ
ไม่ได้ของป้าป้า
โอ๊ย
อันนี้คือเราเสียบัตรยังไงบ้างครับ
คนละหนึ่งร้อย
อ่าน้ำแกง
ไดโนเสาร์
สแตมป์หน่อยเร็ว
นี่นี่แต้มเหมือนคุณครูเร็วแต้มเหมือนคุณครู
เหมือนน้ำเพียงได้ดาวอ่ะ
นี่ไงใครจะขี่ใครจะขี่บ้าง
หนูอยากกี
แกงขี่ไหม
่
เป็นไงบ้างครับ ยา เฮ้ย ขยับได้ด้วยอะแข็งแข็ง
มันคือของปลอม
ของปลอมเหรอ
แต่ไปดูกันไหม
เล่นอ่ะ
กลัวไหม
ใช่มัน
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะแต่เกาะมามา
คือของเล่นอะลงสิไปลงสิ ต้องกลัวกลัวทำไมของเล่น
ไปดูไดโนเสาร์ไปขี่กัน
โอ้นี่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เออขี่ตัวนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยกลับมาไหม
ไม่เอาอยากขี่ไปเลย
จะขี่เลยเหรอขี่ไปเลยเหรอไหนเราไปดูก่อนไปดูราคามีขี่ไดโนเสาร์ด้วยอ่ะไปดูสิ
ไปดูเหรอ
เอาไปดูหน่อยสิโอ้นี่ขี่ ว่าไงครับ นี่ตัวใหญ่ไหม ไหนนะแกงดูซิกับเจเจไปเดินดูซิ โอ้โห
ก้มคอลงมาหน่อย
ยังไม่เข้า น่องก็เลย เฮ้ย แกง แกงไปดูสิ
มันเสียงตด
โอ้ยเขาสั่นด้วยเขาร้องด้วยนะแกงแกง ดูไหมใกล้ๆไหมครับ ไม่เอามาเดินต่อ
ราคิโอซอรัส
อ๋อ
ราคิโอซอรัส
เอาไม่ต้องกลัวกลัวทำไมลูกมันคือของปลอม
เป็นไงระทึกใจไหม ฮะ
เขาซื้ออะไรทำวะ
เจ๋งเนาะ
หนังมันเหมือนหนัง
สเตโกซอรัส
น้ำแกงล่ะ
เฮ้ยแกง แกง เจ๊ไฮไฟ ไฟ ไฟ
แกงขยับแล้วไงลูกไง
ตกใจอ่ะ หูฟันมันอ่ะ
ใหญ่ไหม แกงใหญ่ไหมแกง
ทุกคนลดนิดนึงขนลุกนิดนึง
กลัวเหรอโอ้แบบเข้ามาใกล้ๆก็ ฟิลน่ากลัวอยู่นะ
ไม่เอาอ่ะป้า
ลาก่อนแกงลาก่อน ตัวนี้มีเขี้ยวไหมครับ แกงแกงตัวนี้มีเขี้ยวไหม
ไม่
มีไหมเขี้ยว เขี้ยวใหญ่ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาแกงไม่สนุกเลยแกงไม่เอาแล้วแกงไปแล้วแกเจ๊เจ๊ ร้อนเหรอ
ไม่เอา
<laughs> ร้อนร้อน
มีมีตาสี
โอ้ตาสีดำน่ากลัวไหม
ไม่
ไม่กลัว
ตาสีแดง
ตาสีแดงเหรอเฮ้ยตัวนั้นมีมีอะไรอ่ะมีกระบังลมด้วย โอ้ตรงนี้เยอะเลยแกงแกง ดงไดโนเสาร์เลยหนึ่งตาสีอะไรแกง
ตาสี
ตัวนี้สีอะไร
แดง
แล้วมีฟันไหม
ไม่มี
ไม่มี
โอ้เขาลืมตาได้ด้วยเหรอ
ปากเหมือนเงือกเลย
เออปากเหมือนนกเลย สวัสดีครับผมแกงแกง
นี่ล่ะ
ตัวนี้ตาสีอะไร
ตาสีเหลือง สีเหลือง
สีส้ม
เขากินอะไรอยู่
ไม่ได้กินนะ
เขากินหญ้าเหรอ
ไม่ใช่
แล้วลูกเขากินไหม
ยังไม่กิน
สวัสดีครับ
เขาอิ่มแล้วเขาไม่ได้กินนะ
เขากินไหมลูก
ไม่กิน
เขาอิ่มแล้วเหรอ แล้วลูกเขาร้องไหม
ไม่ละ
ลูกไม่ร้อง
หนูจะตี
ตีเขาทำไมอ่ะทำไมใจร้ายจังเลย
หนูเกลียด
โอ้ตัวใหญ่มากเลยเหรอครับไปดูต่อ
น้ำฟันไม่ร้อนเลย
มาแล้ว
ทำไมมันมีของเล่นจริงด้วย
โอ้ยมันเดินมาแล้วนะกลัวไหมเนี่ย กลัวไหมเนี่ย ฮะ ฮะ
ไม่เอาเจ๊เจ๊
ไอ้ ว้า โอ้โอ้ ที่มีคนใส่มีคนใส่อยู่ข้างในมีคนใส่อยู่ข้างในกลัวไหม <laughs> หมาจะโดนกินแล้ว กลัวไหม ไปจับไหม โอ้แกงกลัวแกงกลัว แกงกลัวแกงกลัวไปไปไปกับหมาม้าไปกับหมาม้า
ก็ปิด
สวัสดีค่ะอ้าว
แทมแทม
แฮขอบคุณสำหรับการติดตามช่องน้ำพริก จี๊ดจ๊าดนะคะวันนี้
ปิดก็บอกว่าไม่ไปทางนี้นะ
ร้อนแบบร้อนมากเลยนะคะ
แต่
แต่สนุกมากค่ะ
ไดโนเสาร์
ตัวใหญ่แล้วจะกินเราด้วย
ใช่น้ำแกงกลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัวไม่
ไม่กลัว ไม่กลัวจริงเหรอ
งั้นตัดไปดูในคลิปได้เลย
จริงไหม เจ๋งไงไม่กลัวซะหน่อย ไปละเดี๋ยวไปเที่ยวต่อดีกว่า
งั้นเราไปเที่ยวกันต่อนะคะ บ๊ายบายนะคะ
คนนี้แพ้มากนี่แพ้ไดโนเสาร์เหรอไม่แพ้อากาศ
แพ้ความรัก
เฮ้ย
อยากไป
เอื้อ
อยากไป